สวัสดีครับม่วนดี channel ครับมื้อนี้ ออกกำลังกายครับแดดกำลัง6 โมงกว่าๆครับ6 โมงแลง มาทางเคินมาอย่างสนามฟุตบอลครับทางนี้ทางสนามฟุตบอลครับ แดดกำลังสวยครับออกกำลังกายจังน้อยนะครับไปเบิ้งมันซึ่งก็ได้ยินเสียงแวบๆบางทีคนอาจจะหลายอยู่ครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ นะครับคนเกาหลีเขาจะมา ออกกำลังกายครับมีสนามเด็กเล่น ถึงเด็กน้อยถึงผู้ใหญ่ มาเล่นบาสครับเสียงเล่นบาสเล่นฟุตบอลครับ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าอันนี้เป็นยังไงคนสิหลายบ่ ครับรู้สึกว่ามีทางเข้าทางนี้ครับ เคยมาแต่ก่อนเคยมาอยู่ครับ อากาศกำลังดี เข้ามาแล้วครับพื้นที่ในสนาม ครับเด็กน้อยกำลังหลายเล่นครับเก้าอี้นั่งครับเขาเมื่อยก็มีเก้าอี้นั่งพักผ่อน ฟังนู่นครับฟังนู่นครับ จะเป็นสนามฟุตบอลครับ แต่ก่อนก็ได้มาซ้อมครับวันอาทิตย์ หน้าฮ้อนประมาณเดือน ตุลา ก่อนเข้าหนาวครับเขาจะมีการแข่งขันครับ อากาศเย็นๆครับ จากทีมต่างชาตินะครับนี่ไทย มีทีมคนไทยคนเวียดนามคนเกาหลีครับ จัดแข่งเป็นบอลลีกครับ ประมาณ5-6 ทีมครับ ม่วนครับตอนนั้นม่วนคนมาเชียร์เต็มเข้ามาภายใน สนามบอลแล้วครับ ไงคือติดเขาเลยครับ ปกติแต่ก่อนอันนี้ครับมาซ้อมนี่แหละครับ มื้อนี้วันเสาร์มีแต่ เกาหลีอะครับบ่ค่อยมีต่างชาติต่างชาติจะเป็นวันอาทิตย์อะครับ นี่นะครับ ปอดเพิ่นว่า ปอดของเมืองอีกแห่งหนึ่งอะเนาะ นะครับ เดี๋ยวอาจจะแห้งแน่ครับเพราะว่า ตะเวนกำลังจะตกเด็ดนะครับเนาะ นี่ครับ ให้เห็นธรรมชาติครับก็อยู่กับป่ากับเขา <laughs> อยู่กับ ธรรมชาติครับเห็นบ่ออกกำลังกายกับ มีแต่ธรรมชาติครับมีแต่ภูเขาเห็นไหมครับมีแต่ต้นสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับเนาะโชคดี มีความสุขสำบายกันสุขทุกคนนะครับเด้อเพื่อนๆทาง YouTube ที่น่ารักทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาชมติดตามนะครับเด้อ ม่วนดี channel ครับลาไปก่อนครับวันนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ